ยกระดับภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาไทย
ส่งเสริมภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาไทย มึงไปส่งเสริมภูมิปัญญามึงก่อนนะไอ้ท่านนายก โอ้ยกูสงสารประเทศชาติ กูสงสารรัฐบาลชุดนี้อย่างเลย สรุปเป็น
<laughs> นะ โอ้เนี่ยครับ อุ๊งอิ๊งบอกว่าส่งเสริมภูมิปัญญาไทย <coughs> ชาวเน็ตบอก โอ้โห นะภูมิปัญญาไทย <laughs> โอ้ยสมแล้วนะสมแล้วที่เป็นอ่า อาหลานกันนะสมแล้วที่ว่านะครับ เป็นเครือญาติกันนะกับไอ้คอนกรีด <laughs> เขามีแต่ส่งเสริมภูมิปัญญาไทยแหมมึงส่งเสริมภูมิภูมิ